สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กับ Channel ตำหนักดวงนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวกรกฎค่ะ ชาวกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภาพไพ่ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง ครั้งนี้นะคะ องค์ก็จะดูเป็น เป็นการจำลองเซลติคอร์สฉบับย่อมา แต่ว่าองค์จะจับไพ่นะคะ ทำนายในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ โดยเฉพาะนะ แล้วเดี๋ยวความรักนะคะ ก็จะค่อยจับไพ่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ดูได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นั่นแหละ ใบแรกมานะคะ ก็จะเป็นไพ่ Devil ค่ะ มาดูกันไปที่สอง สิบเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ Temperance นะคะ ก็สี่ไม้เท้านะคะ มันก็ขออนุญาตจับ จัดหน้าไพ่ไปด้วยนะคะ สามดาบ อ่ะ The Fool ค่ะ เอาล่ะ มาดูกันในเรื่องของการงานกันนะคะ เริ่มต้นที่เรื่องงานของชาวกรกฎนะคะ เรื่องงานรอบสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง ไพ่เริ่มจากไพ่ใบแรกก่อน อ้นจับมาได้ The Devil นะคะ ภาพไพ่ Devil เนี่ย มันเป็น รูปภาพของซาตานนะคะ ซึ่ง มี มี ดวงวิญญาณนะคะ ถูกล่ามโซ่ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ย อ้นมักจะพูดเปรียบเทียบว่ามันเป็นเรื่องของการรับใช้ซาตานนะ การเป็นทาสของซาตาน ซาตานมันก็เป็นตัวแทนของกิเลสตัณหานั่นเองนะคะ เราอาจจะเข้าไปติดกับ นะคะ อยู่กับเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกทำงานแบบมีเงื่อนไขนะ ทำงานเพื่อใช้หนี้นะคะ บางคนอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินบริษัทนะคะ เดวิลมันหมายถึงสภาพความเป็นหนี้ด้วย เพราะถูกร้อย ถูกล่ามโซ่เอาไว้นะคะ ด้วย ด้วยความโลภนะ ด้วยเรื่องของ ของเงินทอง เงินทองก็คือกิเลสนั่นเองนะคะ เดวิลบ่อยๆครั้งมันก็เลยเป็นเรื่องของการสร้างหนี้เนาะ คล้ายๆราหูนะ ราหูขึ้นมานี่ก็มีความทุกข์ในเรื่องของหนี้สินอยู่นะคะ รวมถึงความรู้สึกของคุณนะ วันนี้ก็ได้สามดาบด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความผิดหวังนะ ความไม่ชอบใจ ไม่ชอบในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ไม่ชอบไม่ชอบทุกข์ใจนะคะ กับสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะ สิบเหรียญเนี่ยหมายถึง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในบ้าน บางทีเนี่ยเราสร้างหนี้ไปก็ด้วยความกตัญญู ด้วยความรักต่อครอบครัวนะคะ สร้างหนี้ไปเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความมั่นคงในบ้าน แต่ถามว่างานเนี่ยรักไหม อยากจะทำไหม เฮ้อ <laughs> ไม่อยากทำหรอก อยากจะเป็นอิสระจากบ่วงตรงนี้จะตายไปนะคะ บางคนก็คิดแล้วว่าอยากจะลงทุน อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะมีกิจการอะไรเป็นของตัวเอง ให้มันมั่นคงเป็นของตัวเอง แต่อ้นจะบอกเลยว่า The Fool นะ วันนี้นะ ความรู้ของคุณนะ ในการที่จะลงมือทำ ถ้า ถ้าเกิดวันนี้ใครเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ กินเงินเดือนอยู่ แล้วจะต้องไปกู้มาเพื่อที่จะมาลงทุนนะ โดยปกตินะ อ้นก็อาจจะเชียร์ว่า เอ้ย ก็ ก็ลองทดลองดูนะ ลงสนามลงทุนไปนะ ถ้า ถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ไม่รู้ แต่วันนี้ วันนี้นะ ใจป้ำไป เสี่ยงเกินไปนะ ด้วยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนะ ที่มัน ที่อ้นดูแล้วเนี่ย เกาะงานประจำ ใครมีงานประจำเกาะงานประจำไว้ให้เหนียวแน่น สำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ให้ ยึดเอาธุรกิจนั้นน่ะของตัวเองนะคะ เอ่อ ค่อยๆขยับขยายต่อยอดจากของเดิมไปนะคะ ให้ ให้เอาความมั่นคงปลอดภัยเป็นหลักนะคะ วันนี้บอกว่าคุณใจป้ำเสี่ยงใจถึงเกินไป แล้วเดี๋ยวมันจะสามดาบนี่ไง มันจะผิดหวังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย The Fool เนี่ยบอกว่ามองโลกในแง่ดี สดใสและพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเริ่มต้น ไพ่หนึ่งถ้วยมันก็มีการเริ่มต้น อะไรบางอย่างที่ดีๆ มีวี่แววว่าจะดีต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อเดวิลมันมาเป็นไพ่ใบแรกนะคะ มันจะ มีความโลภผลักดันมากเกินไป ดังนั้นนะ ถ้าอ้นพูดถึงในเรื่องของตามหลักของพุทธศาสนาแล้วนะคะ ให้เรา ให้เราปล่อยวางบ้างนะคะ ให้เราปล่อยวางบ้าง เอาแต่สมควร รู้เท่าไหร่ทำเท่านั้น มีเงินทุนเท่าไหร่ทำเท่านั้น ถ้าหากจะกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะลงทุนให้แต่น้อยๆก่อน ให้รู้ว่าเรารับความเสี่ยงอันเนี้ยได้นะ อย่าฝันไกล อันนี้แบบ The Fool มันมองโลกในแง่ดีเกินไป Temperance อย่างไรก็ตามค่ะ พื้นฐานของการส่งเสริมดวงชะตาวันนี้นะคะ หรือตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะคะ Temperance นะคะ บอกว่าค่อยๆเปลี่ยนแปลง ค่อยๆขยับ ความเชื่องช้าในการเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้คุณอึดอัดขัดใจ แต่ว่าถ้าคือถ้าคุณไม่โลภ คุณระงับความโลภของคุณได้นะคะ การเงินการงานของคุณจะปลอดภัยและมั่นคงนะคะ รอบสัปดาห์นี้ขอให้เชื่ออ้นไว้แบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งผีผลาม อย่าเพิ่งใจใหญ่นะ แล้วทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีงาม เดี๋ยวไปดูเรื่องความรักกันค่ะ มาดูกันบ้างว่าความรักของ ชาวราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่หนึ่งนะคะ เรื่องของความรักได้เจ็ดถ้วยขึ้นมานะ ต่อมาค่ะ เด็กถือเหรียญนะ แล้วก็ตามมาด้วยห้าเหรียญค่ะ เจ็ดดาบนะคะ The Sun The World โอ้ จบลงด้วย Empress อ่ะ เรื่องความรักนะคะของชาวราศีกรกฎนะ วันนี้มีไพ่ดีๆขึ้น ไพ่เสียก็ขึ้นด้วยนะคะ มัน อ่า เป็นเรื่องของการได้ พบปะกับคนรักที่ เอ่อ เขาเรียกมีความแตกต่างที่ลงตัวนะ เอ่อ มีความ วันนี้เนี่ยนะคะ คุณ คุณมีความคิดที่มันกระจัดกระจายนะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยบอกว่ายังไม่ลงตัว ยังไม่มั่นใจกับความรักที่เกิดขึ้นในวันนี้นาทีนี้นะคะ ดังนั้นแก้ยังไงล่ะนะคะ เรื่องความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะ เรื่องของอารมณ์นะคะ คุณอยากที่วันนี้พอเวลาพูดถึงเรื่องความรัก คุณอยากจะมีความรักที่มันจับต้องได้อะ เออ ถ้าเกิดว่า ใครจะเข้ามาจีบคุณในวันนี้นะคะ หรือจะสานความสัมพันธ์กับใครในวันนี้เนี่ย คุณอยากที่จะแบบมี มีแฟนที่เป็นตัวเป็นตนของตัวเอง คำว่าจับต้องได้เนี่ยหมายถึงว่าไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยมักจะไปเจอ นี่ อันนี้คือผ่านมาแล้ว แล้วเป็นปัญหานะ ไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยมักจะไปเจอเรื่องของเจ็ดดาบอย่างเงี้ย หลบๆซ่อนๆ มีความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยแบบเนี้ยนะคะ มันจึงเป็นปัญหาไง แล้วคุณไม่ชอบ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจกับสถานะหรือความสัมพันธ์อันนี้ ต่อให้จะอบอุ่นมากเท่าไหร่ ต่อให้จะเป็นคนดี เป็นคนเก่งหรือถูกใจมากเท่าไหร่ วันนี้เนี่ยคุณก็เริ่มสับสนละ คุณเริ่มรู้สึกไม่โอเคละนะ เพราะว่าอยากที่จะมีครอบครัว คิดในคนโสดวันนี้เนี่ยคุณจะคิดถึงภาพของการมีครอบครัวนะคะ แต่ถ้ารอบสัปดาห์นี้ถามว่าความคิดความฝันที่ตั้งใจเอาไว้อะมันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ทำตัวไม่ปรับพฤติกรรมให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังคิดกับเป้าหมายที่คุณคิดไว้อยู่นะคะ อันนี้คือปัญหานะ ปัญหาของคน คนโสดหรือ หรือคนที่กำลังคบอยู่อย่างลับๆหลบๆซ่อนๆอยู่ในวันนี้นะคะ อยากที่จะเปิดเผย อยากที่จะโชว์ อยากที่จะแสดงออกมานะคะ แต่ว่า มัน มันมีเรื่องลับๆหลบๆซ่อนๆ เป็นสถานะที่มันคลุมเครืออ่ะ แต่ทีนี้ถ้าไปพูดถึงเรื่องของคนมีคู่ครองคนรักแล้วนะคะ อ้นว่าไอ้ ไอ้ภาพฟุ้งๆอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ อ่า ให้ครอบครัวเนี่ย เหนียวแน่น อาจจะมีแผนการลับๆอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่ง เกี่ยวกับคนข้างในครอบครัวนั่นแหละ วางแผนเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ The Sun เองและ The World เองเนี่ย บางทีเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะมีลูกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> นะคะ ก็เป็นไปได้ เก็บงำความลับเรื่อง ท้อง อ่า เซอร์ไพรส์ อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่คนที่มีครอบครัวแล้ว อยากที่จะได้ลูกนะคะ จะได้ลูกสมใจนะคะ จะมีของรางวัลจากสวรรค์นะ เป็น เป็นบุตร เป็นลูกนะคะ หรือบางคนแบบไม่ได้ลูกมาหรอก ได้กุมาร <laughs> ได้กุมารมาไว้บูชา ซึ่งก็จะนำเงินนำทองนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะตั้งเป้าหมายว่าจะมีลูกนะ หรือจะได้กุมารเข้ามาในบ้านนะ จะแก้ความขัดสน ความยากจน และนำเงินทองมาให้ แนะนำว่าอย่างนี้ ไม่ต้องไปหาเช่าอะไรมาให้วุ่นวายนะ ก็ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นพระพิฆเนศที่เป็นปางเด็กๆนะคะ ในรอบโอกาสนี้เด็กเนี่ยนำโชคนะคะ นำโชคลาภเด็กๆในบ้านก็ด้วยนะ เด็กๆในบ้านอาจจะเป็นลูกเป็นครอบครัว อ้นดูความรักก็ดูไปถึงเรื่องของครอบครัวไปด้วยนะคะ ก็ เด็กๆนำโชคนะคะ คนที่ เรียกว่ามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเนี่ยจะพบความอุดมสมบูรณ์ภายในบ้านนะคะ มีความรักความกลมเกลียวกัน และนอกจากนั้นเด็กๆก็ยังเป็นสะพานเชื่อมต่อความรักให้กับคุณด้วยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกับ Channel ตำหนักดวงและเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ ใครจะมาดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาเลยนะคะที่ ไอ ดี Emmy Beauty ค่ะ E M M Y B E A U T Y นะคะ มีค่าครูเล็กน้อยก็สอบถามกันได้ที่นั่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาชาวราศีกรกฎไปก่อน ขอให้โชคดีและมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ